สวัสดีครับ ศิษยานุศิษย์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ และสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องสม A2M และติดตามการจาริกธุดงค์ ของหลวงตาบุญชื่นด้วยนะครับ ซึ่ง หลังจากเมื่อเช้านี้หลวงตาบุญชื่นได้ บิณฑบาตทำบุญกับญาติโยมแล้วก็ได้ออกจาริกธุดงค์ผ่านมา ตรงนี้เป็นทางแยกนะครับ หลวงตาจะใช้เส้นทาง ถนนพหลโยธิน จากแม่สายมุ่งไปแม่จันนะครับ ถนนหมายเลข1นี่ครับตอนนี้ผ่านมาบริเวณสี่แยก หลังจากเมื่อเช้าออกมาก็ผ่าน อบต.โป่งผานะครับ ในตำบลโป่ง ตรงนี้ก็ยังอยู่ในตำบลโป่งผานะ อำเภอแม่สาย เส้นทางนี้ก็จะผ่านไป ทางวัดบ้านจ้อง โรงเรียนบ้านจ้อง วัดบ้านจ้องผ่านสี่แยกมาเลย ก็ เช้าๆก็เริ่มมีประชาชนออกมาตั้งแถวรอยาวอีกแล้วครับ พี่น้องชาว เหนือ จังหวัด เชียงรายในอำเภอแม่สายและ ใกล้เคียงมากันเต็มเลยครับ ซึ่งเส้นทางที่หลวงตาท่านเดินไปนี้ จะเป็นการ ซ่อมบำรุงเส้นทางนะครับหลวงตาท่านจะเดินในฝั่ง มุ่งหน้าไปในฝั่งซ้ายเนี่ยเส้นที่มีการ ซ่อมทางครับ แต่ประชาชนก็ เยอะนะ ก็มารอกัน อย่างเมื่อวานนี้ ก่อนจะเข้าวัด น้ำจำเนี่ยเยอะมากเลยครับประชาชน ยาวหลายกิโล ตั้งแต่แยกไฟแดงโรงแรมเบิร์ดผ่านมาถึงวัดเนี่ย เยอะมากประชาชน หลวงตาท่านเดินมาสุด <laughs> อำเภอสุด แดนภาคเหนือเลยครับอำเภอแม่สาย ตอนนี้ท่านก็จะเดิน มุ่งหน้า ไปทางอำเภอแม่จันนะก็จะเป็นทางวกกลับ หลวงตาท่านเดินเท้าเปล่านะ ดูครับ จาก นครพนม มาแม่สายจังหวัดเชียงราย ไม่ธรรมดาครับขึ้นเขาลงห้วยลงเนิน ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานลอยคนข้ามนะ ผ่านสี่แยกมาจะเป็นสะพานลอยคนข้ามตรงนี้ก็จะเป็น มีวัดบ้านจ้อง โรงเรียน ถัดไป แล้วก็เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ โป่งผา ดูครับประชาชน มารอกันแต่เช้าเลย เดี๋ยววันนี้ผ่านเข้าไปใน ที่ชุมชนตัวเมืองต่างๆก็คงจะเยอะอีกเช่นเดิมครับ นี่คือประชาชนทราบข่าวจาก เพจท้องถิ่นที่ทำการ ถ่ายทอดสดให้ชม แล้วก็อีกหลายๆที่ก็ ลิงก์สัญญาณไป เป็นการเผยแผ่ศาสนานะครับ ประชาชนทราบข่าวก็ ศึกษาเส้นทางแล้วก็ที่หลวงตาท่านไม่ได้เดินผ่านเนี่ยก็ประชาชนก็จะมาดักรอ บางที่ก็ข้ามจังหวัดมาข้ามอำเภอมา นี่ครับดูวิ่งกันมาเลยครับ นำผ้ามาปู ประชาชนจะขับรถจากที่ต่างๆเยอะนะนี่ฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็นโรงเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านจ้อง นักเรียนก็ไม่สามารถข้ามมาได้เพราะว่าเป็น ถนน สองฝั่งนะครับก็นักเรียนก็จะตะโกนสาธุสาธุฝั่งโรงเรียนครับ เป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่ น่าชื่นชมมากครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโป่งผานะครับ การจาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่น จุดประสงค์ก็ ออกโปรดญาติโยม ซึ่งพระธุดงค์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนมาก ที่ผ่านมาหลวงตาท่าน หลายปีท่านธุดงค์ในเส้นทาง ในถิ่นทุรกันดารในป่าท่านธุดงค์มาหลายปีแล้วนะครับซึ่ง จะมาเป็นข่าว ก็ช่วงที่ จาริกธุดงค์สายจันทบุรีจากนั้นมาก็จะมี คนทราบข่าวเยอะ สื่อต่างๆโทรทัศน์ทีวีก็ไปนำภาพไปออกข่าวแล้วก็เพจต่างๆก็ แพร่ข่าวก็ประชาชนทราบกันก็ มารอกราบไหว้หลวงตากัน ในทุกๆเส้นทางโทรมาที่ท่านจาริกธุดงค์นะครับก็ ถือเป็นเรื่องดีครับเนี่ยยังมีน้องๆนักเรียน ผู้ปกครองนำมากราบไหว้ ก่อนที่จะไปโรงเรียนนะครับช่วงตอนนี้ช่วงเช้าก็มากราบไหว้หลวงตาบุญชื่นกันก่อนเป็นการปลูกฝังให้ เยาวชนเด็ก ได้ ศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่ดีมากครับ เราจะเห็นตอนเช้านี่สภาพอากาศ จะมีคล้ายๆหมอกฝุ่น ซึ่งก็ทาง ภาคเหนือนี่จะมีพื้นที่เป็นป่าเยอะก็ขอให้ช่วยกันนะครับอย่าไป เผาทำลายป่านะครับ จะเกิดมลภาวะที่ไม่ดี ซึ่งน้ำที่หลวงตาได้ ถวายมาเนี่ยหลวงตาก็ไปบริจาคให้หน่วยดับไฟป่าก็เยอะนะ ดับไฟป่า เจ้าหน้าที่ต่างๆที่ดูแลป่า หลวงตาท่านก็มอบให้ไป โรงพยาบาลมูลนิธิ ศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนต่างๆเจ้าหน้าที่ประจำป้อมดูแลท้องถิ่นอะไรเนี่ยท่านก็มอบให้หมดครับ แจ้งความประสงค์มาโดยมี ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็นเพจทั่วไทยนิวนะเป็นคนประสานงานนำเจ้าหน้าที่ไป มอบให้ หน่วยงานไหนที่จะ รับถ้าไกลๆก็มาขับรถมาเองได้ครับมาประสานงานได้เลย แล้วก็ประสาน บอกข่าวนะครับ ให้ปิดแมสกันนะครับมากราบไหว้หลวงตาในทุกๆที่นะครับปิดแมสกันแล้วก็ ปัจจัยอย่านำมาถวายนะครับ ถวายได้ก็เพียงน้ำดื่มนม ยาบ้างยาที่ทานง่ายๆนะ ยาที่แพทย์สั่งก็ ไม่ต้องเอามาเอาแบบที่ว่าเป็นยาปวดหัวตัวร้อนธรรมดา ซึ่งล่าสุดก็หลวงตา ใกล้จะถึงด่าน บ้านถ้ำเลยนะครับ จากนี้ไปก็ ใกล้จะถึงด่านบ้านถ้ำแล้วครับ ก็เราจะนำเสนอข่าวมาให้ชมเรื่อยๆนะครับกดติดตามช่องไว้นะครับช่องสม A2M เราเป็นสะพานบุญให้นะครับ บนเส้นทางตรงนี้กำลังซ่อมบำรุงแต่ประชาชนก็มารอกันเยอะ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา เดี๋ยวเย็นนี้หลวงตาจะไปจำวัดที่ไหนช่วงบ่ายๆก็คงรู้นะครับบ่าย 2บ่าย 3แล้วเย็นๆก็จะได้ไป ฟังหลวงตาบุญชื่นสวดมนต์ ทำวัดเย็นกันเช้าๆก็จะได้ไปบิณฑบาต ใส่บาตรทำบุญหลวงตาบิณฑบาตทุกๆเช้านะครับ มาถึงตรงนี้หลวงตาท่านเมตตากับหญิงตั้งครรภ์นะครับนำเครื่องบำรุงจาก รถมูลนิธิ มามอบให้จะเป็นแบบนี้ครับ ทุกๆที่ที่หลวงตาท่านพบ หญิงตั้งครรภ์เนี่ยท่านจะมอบให้ ก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันเรื่อยมา สวัสดีนะครับเย็นๆเดี๋ยวเราจะนำเสนอข่าวไปเรื่อยๆครับ